สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข ภูมิใจเสนอ สาธารณสุขเพื่อประชาชน ผลจากการปฏิรูประบบเขตบริการสุขภาพทำให้โรงพยาบาลสกลนครทำงานเป็นระบบเชื่อมโยงเป็นเครือข่ายในสถานบริการทุกระดับ ให้การดูแลผู้ป่วยโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน ลดอัตราการเสียชีวิตได้เป็นจำนวนมาก โรงพยาบาลสกลนครซึ่งอยู่ในเขตบริการสุขภาพที่ 8 ยกระดับการรักษาผู้ป่วยโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน แบบเครือข่ายเชื่อมโยง โรงพยาบาลชุมชนในจังหวัด มีการทำงานเป็นระบบ แบ่งเขตพื้นที่ในการรักษาผู้ป่วยโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน ด้วยยาละลายลิ่มเลือด ภายในเวลาที่กำหนดทำให้ลดการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้เป็นจำนวนมาก ปัจจุบันได้ขยายพื้นที่เครือข่ายภายในจังหวัด มีโรงพยาบาลสกลนครเป็นแม่ข่าย โดยมีโรงพยาบาลพระยุพราชสว่างแดนดิน และโรงพยาบาลวานรนิวาสเป็นลูกข่าย ร่วมให้คำปรึกษาเป็นพี่เลี้ยงให้กับโรงพยาบาลชุมชนในเครือข่าย ครอบคลุมทั้งจังหวัด สามารถให้การวินิจฉัย ให้การรักษาผู้ป่วยด้วยยาละลายลิ่มเลือดเหมือนกับโรงพยาบาลสกลนคร
เราเนี่ยดูแลเป็นเครือข่าย แล้วก็มีการรับ consult ทางแอปพลิเคชัน Line อะค่ะ ตลอดทั้ง 24 ชั่วโมง อันนี้ก็เป็นจุดเด่นของที่โรงพยาบาลสกลนครนะคะ แล้วของหมอเนี่ยเป็นอายุรแพทย์โรคหัวใจนะคะ ก็จะเป็นคนที่จะคอยตอบให้คำปรึกษาการแพทย์ทั่วไปที่อยู่ในโรงพยาบาลชุมชนนะคะ
ผลสำเร็จจากการวางระบบการให้บริการทำงานเชื่อมโยงเป็นเครือข่ายสู่ชุมชน ครอบคลุมทุกแห่งในจังหวัดทำให้ประชาชนจังหวัดสกลนคร เข้าถึงบริการและรักษากับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ โดยไม่ต้องเดินทางเข้ามารักษาในตัวจังหวัดอีกต่อไป
ผมมาฮอดโรงพยาบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่มันก็ดูแลเฮ็ดรักษาให้โอ้ท่านดีดีดีหลายครับเพิ่นดูแลให้ทันท่วงที